มีใครเคยได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านลับแลไหมครับ ไม่มีใครเจอเมืองลับแลเพราะตั้งใจ ตาของผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ผมยังเด็กผมเองก็ไม่เข้าใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเจอมันเข้าโดยที่ผมเองก็ไม่ตั้งใจ ผมชื่อภพเป็นนักข่าวสารคดี ชีวิตผมมีแต่การออกเดินทางถ่ายภาพพูดคุยกับคนแปลกหน้าแล้ว กลับมาเล่าให้คนในเมืองฟัง สารคดีล่าสุดของผมคือความเงียบไร้สัญญาณ ว่าด้วยหมู่บ้านบนดอยที่ไม่มีสัญญาณมือถือ ระหว่างเดินทาง จี พี เอส พาผมวกไปวนมาในป่าทึบจนผมมาโผล่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ควรอยู่กลางป่าเลย ประตูไม้เก่าๆตั้งเดี่ยวโดดไม่มีบ้านไม่มีรั้วไม่มีใครเฝ้าไม่มีผู้คนผ่านไปมา เหมือนมีบางอย่าง ดึงผมให้เดินผ่านมันเข้าไปและทันทีที่ผมก้าวพ้นกรอบประตูนั้น ลมเปลี่ยนทิศแดดเปลี่ยนสีเสียงป่าเปลี่ยนไปหมดราวกับผมได้ข้ามภพชาติอย่างไงอย่างนั้น ผมเดินต่อไปเรื่อยๆด้วยความสงสัยประหลาดใจจนกระทั่งเจอเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านคล้ายกับเมืองโบราณแต่เต็มไปด้วยนาข้าวสีทองต้นไม้ผลัดใบเป็นสีเงิน ผู้คนเดินผ่านไปมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่ผมกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างถูกซ่อนไว้ภายใต้รอยยิ้มเหล่านั้น ในขณะที่ผมยืนมองหมู่บ้านนั้นด้วยความประหลาดใจสายตาของผมจับจ้องไปที่หญิงสาวผู้หนึ่งรูปร่างหน้าตางดงามเนื้อตัวของเธอเปล่งประกายสีทองประดุจดั่งนางฟ้านางสวรรค์ผมรู้สึกคุ้นหน้าของเธออย่างบอกไม่ถูกราวกับว่าผมเคยเจอกับเธอมาก่อน เธอเดินตรงเข้ามายังจุดที่ผมยืนอยู่แล้วพูดขึ้นว่ากลับมาแล้วหรือคะคำถามชวนฉงนใจเธอพูดเหมือนว่าผมเคยอยู่ณที่แห่งนี้ผมทั้งประหลาดใจสงสัยและหลงไหลในความงดงามของหญิงสาวผู้นี้เธอบอกกับผมว่าเธอชื่อจันทราเธอเอื้อมมาจับแขนผมด้วยมืออันนุ่มนวลแต่ผมกลับรู้สึกเย็นเยือกราวกับร่างกายถูกแตะต้องด้วยน้ำแข็งเธอพาผมเดินเข้าไปในหมู่บ้านระหว่างที่เดินอยู่นั้นผมเหลือบมองเห็นชายแก่ผิวซีดในชุดฝ้ายขาว ดวงตาลึกจนเหมือนมองทะลุเขาจ้องมองผมอย่างไม่ละสายตาผมได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ไม่กล้าพูดอะไรออกไปด้วยซ้ำ